สวัสดีครับผม Ulanzi Thailand นะครับ พบกันอีกครั้งวันนี้จะมีเลนส์อีกรุ่นหนึ่งในซีรีส์ใหม่ของ Ulanzi ครับ เจ้าตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า CL-005 นะครับ เจ้าตัวนี้เป็นเลนส์แบบ Wide Angle เดี๋ยวไปดูกันสเปคเป็นยังไงกันบ้าง เจ้า CL-005 เป็นเลนส์ Wide Angle ขนาด 16 มิลลิเมตรตัวนี้ให้มุมกว้างที่ 110 องศา เดี๋ยวมาดูนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องมีอะไรบ้าง แกะกล่องออกมา มีคู่มือบอกการใช้งาน แล้วก็จะมี manual ตัวอย่างของภาพของแต่ละเลนส์ตัวกล่องในซีรีส์นี้จะเหมือนกันหมดเลย ซีรีส์เลนส์ CL เนี่ยจะเป็นกล่องแบบหนังแบบดีเลย เหมือนหนังอย่างนี้นะครับ ข้างในเป็นกำมะหยี่ทุกตัวจะแถมผ้าเช็ดเลนส์ให้1ผืน ในเซ็ตก็จะมีอะแดปเตอร์ต่อกับเลนส์นะครับ วัสดุเป็นโลหะนะ ตรงนี้เวลาใส่คือเสียบไปที่หน้าจอโทรศัพท์ตรงนี้ แล้วก็หมุนตัวเบ้าเลนส์ให้เข้าไป มาดูที่ตัวเลนส์นะครับ เจ้าตัวนี้จะเป็นเลนส์ wide ขนาด 16 มิลลิเมตรเป็น wide angle 110 องศา สังเกตเนี่ยหน้าตาจะแตกต่างจาก CL-004 ตัวนี้จะเหมือนมี hood ขึ้นมา ตัว body เป็นอลูมิเนียม หน้าเลนส์เนี่ยด้วยสไตล์เลนส์ wide ก็จะเป็นแบบเลนส์โค้งประมาณนี้ ตัวนี้นะครับจะมีชิ้นเลนส์ทั้งหมด 6 ชิ้น แบ่งออกเป็น 5 กรุ๊ปอยู่ด้านใน ตัววัสดุนะครับเป็นโลหะ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 80 กรัม ระยะโฟกัสเนี่ย 30-40 มิลลิเมตรนะครับผม ถามว่าเลนส์เนี่ยครับ wide แตกต่างกับในมือถือไง เพราะหลังๆมือถือเนี่ยจะมีเลนส์ normal ultra wide tele ใช่ไหมครับ ทีนี้ถามว่าต่างกันยังไง ไอ้เจ้าตัว CL-005 เนี่ยครับจะเป็น ultra wide แบบที่ไม่ distortion ก็คือจะไม่มีการ distortion เพราะว่าเกิดใครเคยใช้เลนส์ ultra wide ของมือถือเนี่ย สังเกตเลนส์หลักแล้วไป ultra wide เลยเนี่ย มันจะมีอาการเขาเรียกว่า distortion ค่อนข้างเยอะ เจ้าตัวเนี้ยก็คืออาการป่องกลางจะน้อย แต่ได้มุมที่กว้างนะ ประมาณ 110 มุมกำลังพอดี เพราะว่าถ้าเรามาสังเกตเนี่ยหลังๆมุม ultra wide ของมือถือเนี่ยประมาณ 120 130 บางคนบอกว่ามันกว้างแบบกว้างไป เจ้าตัวเนี้ยกำลังพอดีนะ เพราะบางคนเนี่ยใช้เลนส์หลักบอกเฮ้ยแคบไปนิดอยากจะ ถอยขยับมากว้างหน่อย เจ้าตัวเนี้ยช่วยได้นะครับผม อยู่ในสถานที่แบบแคบๆอย่างเงี้ย แล้วบางทีเรากด ultra wide ปุ๊บเนี่ยห้องมันจะเสียสัดส่วน เจ้าตัวเนี้ยกว้างกำลังดีสำหรับคนที่ถ่ายคอนเทนต์วิดีโออะไรเงี้ย อยากให้มันกว้างจากเลนส์หลักขึ้นมาอีกนิดนึง เจ้าตัวเนี้ยถือว่าโอเคนะสำหรับเจ้า CL-05 อย่างที่บอกเลยวัสดุพรีเมียม ข้อระวังอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกนะครับ ด้วยเลนส์ที่มันเป็นหน้าปูดอย่างเงี้ย เวลาวางอย่าวางแบบคว่ำลงกับพื้น เพราะอาจจะเกิดความเสียหายกับหน้าเลนส์ได้ การใช้งานไม่ยากอย่างที่บอกเลนส์ ultra wide เนี่ยเป็นเลนส์ที่แบบ ใครก็ใช้งานได้ง่ายๆทำให้ภาพกว้างขึ้น ถ้าใช้กับ iPhone เนี่ยคูณ1คุณรู้สึกว่ามันแคบไปแต่ 0.5 เนี่ยมันกว้างไป เจ้าตัวนี้อยู่กึ่งกลางเลยนะ ถ้าถามผมเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ใครกำลังหาเลนส์ wide สำหรับสมาร์ทโฟน เดี๋ยวไปดูตัวอย่างภาพกันระหว่างภาพจากกล้องใช้มือถือนะ iPhone 15 Pro Max ใช้เลนส์คูณ1เลนส์หลักก่อน แล้วก็ใส่เลนส์ตัว Ulanzi CL-005 เจ้าตัวนี้ 16 มิลลิเมตรเทียบกัน แล้วก็เทียบกับ Ultra Wide ที่มาในตัวกล้อง iPhone 0.5 ให้ดูเลย 3 ระยะแตกต่างกันยังไง ความต่างภาพเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวดูกันนะครับว่าตัวอย่างภาพเป็นยังไงบ้าง ลูกค้าสนใจสอบถามสินค้านะครับ Ulanzi Thailand สามารถสอบถามได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาดสินค้าดีๆจากทาง Ulanzi Thailand สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม